เชื้อรานี่ตัวไหนที่เป็นปัญหาสำหรับพ่อครับ
สลาบนี่จะเป็นในใบแฮมแล้วก็ใบดำ
อืม
ใบกรอบมันมันโหลน
ใบกรอบ ครับ ก็คือราน้ำค้างเนาะ
แล้วน้ำข้าง
อืม
เอายาตัวอื่นมันฉีดไปอยู่อ่ะ
ครับ
แต่แล้วมันใจออวิโกผสมตัวนี้ก็อยู่เลย
อืม
ฉีดสองเตืออยู่ละ ตัวนั้นมันเอาไปอยู่อ่ะมันซีดไปซีดไปมันเหลืองที่เตี้ย
ครับ
ถ้าใส่สองตัวนี้อยู่
ครับ ก็คือใช้ออวิโก้บวกกับอินทิกรัลนะครับเนาะ
ถ้าสมมติถ้าบ่ามันมีหน้าก็ เจ็ดวันพ่นเตืองถ้ามัน ลุกลามกว่าสามวันสี่เตือง
ครับ
ใส่เอาละแดดออกในไม้มันประกอบ ถ้าฝนถ้ามันหน้าหนาวนี่ก็มันเป็นอย่างนั้นลาดำลาเดิมก็จะมีมันยุดเลยเขาใจสองตัวบวกกันนะ
อืม ผลผลิตนะพ่อเยอะขึ้นไหมครับ
คืนคืนออกไอ้ก้านมันยาว
อืม
ใบใหญ่
ครับ
เตือถ้ามันใจมันมันมันบอกขึ้นใบมันเล็กครับก้านมันสั้น อันนี้สังเกตใบยาวเนี่ยยาวถึงช่อถึงใบยศนะยาวขนาดนั้นแล้วใบมันขาวด้วยนะ
ครับ
ขาวนะขาวสะอาดเลยเนี่ย ใบมันงามเลยเนี่ยต้องการของตลาดเลยเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเก็บพันกว่านะพันกว่ามัด
โอ้ คือเพิ่มผลผลผลิต
นะเพราะไอ้ของมันงามหรอของงามเพราะใช้สองตัวเนี่ยบวกกัน ใช้สองตัวน้องอายุแล้วก็
อืม อยากจะให้พ่อแนะนำกับเกษตรกรผู้ปลูกไอ้ กะเพรานะครับ ว่าลองใช้สองตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีคำแนะนำให้กับเขาไหมครับ
อ๋อมีครับถ้าใครจะต้องการใจก็มาปรึกษาได้เลยจะแนะนำว่าสองตัวได้บวกกันไปเลยพอไปข้างๆถ้าเขาก็รู้เขาว่าของรู้ในงานแหละเปิ่นเขาแนะนำว่าเออเขาเริ่มใจอะไรเดี๋ยวนี้เขาหู้ละ
B A S F. We create chemistry.